คำเตือน เรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมดในวิดีโอนี้ เป็นเพียงการเล่าเรื่องราวในเชิงการให้ความรู้สารคดี และการศึกษาเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้ผู้ที่รับชมรับฟังหวาดกลัวแต่อย่างใด ถ้าหากมีภาพและเสียงที่ทำให้หวาดกลัว หรือสะเทือนใจก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เราไม่ได้สนับสนุนอุปนิสัยอันก้าวร้าว หรือใช้ความรุนแรงแต่อย่างใด และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถ้าหากเป็นเด็กควรได้รับการดูแลจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่าน คดีที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นคดีที่น่าสะเทือนขวัญของคนฮ่องกงในเวลานั้นเป็นอย่างมาก ก็คือคดีฆ่าหันศพ พ่อกับแม่ของตัวเองแล้วก็เก็บหัวไว้ในตู้เย็น แถมยังบอกตำรวจว่าจะวางแผนเป็นฆาตกรต่อเนื่องอีกต่างหาก คดีนี้มันคล้ายกับคดีที่เกิดขึ้นที่ประเทศไทยเมื่อไม่นานมานี้เอง เมื่อมีนักศึกษาหนุ่มเรียนวิศวะปีสองข้าง ฆ่าหันศพแม่ของตัวเองอ่ะ แล้วก็นำไปแช่ไว้ในตู้เย็น ก่อนที่จะยิงตัวเองตายคาบ้านสุดสยองเลยแหละ ภายในบ้านเลขที่ สิบเจ็ด ซอยท่าข้าม ยี่สิบแปด แยก หก แขวงแสมดำ เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร เหตุเพราะลูกชายป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ส่วนคดีสะเทือนขวัญที่จะเล่าต่อไปนี้ มันเกิดขึ้นที่ประเทศฮ่องกง ในเดือนมีนาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เมื่อนายเฮนรี่ ชัว วัย สามสิบ ปี ฆ่าพ่อกับแม่ของตัวเอง คือ นายชั่ววิ่งกี วัย หกสิบห้า ปี และนางซิ่วยวดอี้ วัย หกสิบสอง ปี โดยร่วมมือกับเพื่อนชื่อนายเจ๋อชุนไค วัย สามสิบหก ปี พฤติกรรมของผู้ต้องหาก็คือ ตัดหัวพ่อกับแม่ของตัวเองและนำไปแช่ไว้ในตู้เย็น หลังจากนั้นก็นำศพไปย่างไฟ พร้อมกับทาเกลือและบรรจุลงกล่องอาหาร ก่อนที่จะนำไปทิ้งถังขยะเพื่อเป็นการทำลายหลักฐาน ในการให้ปากคำกับตำรวจ นายเฮนรี่ชัววัย สามสิบเอ็ด ปีได้บอกว่า เขาไม่เพียงแต่จะฆ่าพ่อกับแม่เขาเท่านั้น เขายังวางแผนที่จะฆ่าพี่ชายของตัวเองอีกด้วย และหากว่าเขาทำสำเร็จ เขาก็จะไปประเทศจีน พร้อมกับเพื่อน เพื่อไปข่มขืนและฆ่าผู้หญิงหรือโสเภณี ไปจนกว่าเขาจะถูกจับได้ หรือจนกว่าเขาจะตาย นอกจากนี้เขายังได้เล่าถึงแผนการอันน่าสะพรึงนี้ให้กับลูกพี่ลูกน้องฟังและจิตแพทย์ฟังด้วย แต่ไม่ได้มีการนำมากล่าวถึงรายละเอียดในชั้นศาล นายเฮนรี่ชัวเป็นคนที่มีรูปร่างผอม เป็นคนเงียบๆ และถูกเลี้ยงดูมาในครอบครัวที่มีฐานะดี ด้วย ไอ คิว ที่สูงกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก เขาเล่นเปียโนได้ดีมาก และศึกษาที่มหาวิทยาลัยในออสเตรเลีย แต่เรียนไม่จบ ถึงแม้ว่าพ่อกับแม่จะเชื่อว่าได้ให้การศึกษาที่ดีที่สุดกับเขาแล้ว แต่เฮนรี่กลับเริ่มเกลียดและโทษพ่อกับแม่ของตัวเอง เพราะความล้มเหลวของตัวเองนั่นเอง เพื่อนๆได้เล่าว่า เฮนรี่ให้ความสนใจกับแง่คิดของนาซี และใช้รูปถ่ายของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์เป็นไอคอนในบัญชี เอ็ม เอส เอ็น ของเขา ในขณะที่พี่ชายบอกว่า เขาดูเหมือนจะมีชีวิตอยู่ในโลกของตัวเอง และสนุกกับการจัดการกับผู้คนจากโลกส่วนตัวมากเกินไป ส่วนปูมหลังของนายเจ๋อชุนไข่ เพื่อนของเฮนรี่ ก็ไม่แตกต่างอะไรไปจากเฮนรี่มากนัก เขาเติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่พ่อแม่หย่าร้าง เขาสนิทกับแม่มาก เธอเป็นคนหาเลี้ยงครอบครัว โดยการทำงานอย่างหนักเพื่อเขาและน้องสาว แต่ด้วย ไอ คิว เพียง แปดสิบสี่ เขาสอบไม่ผ่านในทุกวิชาเรียน นักจิตวิทยาคนหนึ่งอธิบายว่า นายเจ๋อเป็นคนขี้อาย และจะยอมทำตามคำสั่งอย่างง่ายดายหากมีใครที่ทำให้เขาไว้ใจ ทั้งคู่พบกันครั้งแรกในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ พวกเขาทำงานที่บริษัทเดียวกัน และพบกันอีกครั้งในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หลังจากเจ๋อคิดฆ่าตัวตายแต่ก็ทำไม่สำเร็จ เมื่อเจอกัน เจ๋อจะเฝ้าคร่ำครวญเกี่ยวกับความล้มเหลวในชีวิตอยู่ตลอดเวลา ต่อมาเฮนรี่ก็เปลี่ยนบทสนทนาไปสู่แผนการฆาตกรรมของเขา ทั้งคู่เริ่มคุยกันเรื่องแผนผ่าน เอ็ม เอส เอ็น โดยเฮนรี่เป็นคนออกคำสั่งและวางแผนทั้งหมด หนึ่งเดือนต่อมา เฮนรี่ได้จดบันทึกเกี่ยวกับรายการอุปกรณ์เครื่องมือ และวิธีการกำจัดเลือด และแยกชิ้นส่วนของร่างกายไว้ในสมุดบันทึก พวกเขายังเตรียมซิมโทรศัพท์ใหม่เอาไว้ใช้ในการก่อเหตุอีกด้วย ในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เฮนรี่และนายเจ๋อได้ไปซื้อไมโครเวฟมาสองเครื่อง หม้อหุงข้าวอีกหนึ่งใบ และมีดอีกหลายเล่มเพื่อเตรียมก่อเหตุ จากนั้นก็ไปบอกให้ทั้งพ่อและแม่ไปที่แฟลตของนายเจ๋อ ทั้งสองคนถูกสังหารด้วยมีดในตอนเช้าวันที่หนึ่งมีนาคม ต่อมาเฮนรี่ได้ออกจากแฟลตในเที่ยงวันเดียวกัน ร่างของทั้งคู่ถูกหั่นเป็นชิ้นๆโดยใช้มีด เลื่อย และค้อน ในไม่กี่วันต่อมา ชิ้นส่วนหัวถูกเก็บไว้ในตู้เย็นสองตู้ และเนื้อบางส่วนก็ถูกนำมาปรุงเป็นอาหาร แล้วเก็บไว้ในกล่องพลาสติก เฮนรี่บอกกับตำรวจว่า เขาและเจ๋อช่วยกันชำแหละศพออกเป็นชิ้นๆ และหลังจากที่นายเจ๋อฆ่าแม่ของเขาตาย ก็ได้มาช่วยเขาจัดการกับพ่อ แต่นายเจ๋อปฏิเสธว่าไม่ได้มีส่วนร่วมในการฆ่าและแยกชิ้นส่วนศพ เขาอ้างว่าเพิ่งรู้ว่าพ่อและแม่ของเฮนรี่ถูกฆ่าตาย เมื่อเฮนรี่เอาชิ้นส่วนที่ถูกหั่นโชว์ให้ดู เขาสงสัยว่ามีชายคนหนึ่งชื่ออาคิน อาจจะมีส่วนในการฆ่านายเจ๋อยังบอกอีกว่า เฮนรี่ขู่เขาว่าจะทำร้ายพ่อกับแม่ของเขาหากเขาไม่ยอมร่วมมือ และเขาก็ห่อศพตามคำสั่งของเฮนรี่ก่อนที่จะนำไปทิ้งลงในทะเล สภาพศพในตู้เย็น สิ่งที่เจ้าหน้าที่เห็นเมื่อเปิดตู้เย็นออกมาก็คือ หัวของพ่อและแม่ของเฮนรี่ ซึ่งถูกวางไว้อย่างเรียบร้อยบนผ้าเช็ดตัว โดยที่ตาปิดไม่สนิท ภายในยังมีกล่องอาหารกลางวัน และถุงพลาสติกภายในตู้เย็น มีเนื้อศพชิ้นเล็กๆที่ถูกย่าง รวมทั้งอวัยวะเพศของผู้เสียชีวิต ส่วนชิ้นส่วนที่มีขนาดใหญ่ มันจะถูกทาด้วยเกลือและใส่ลงในลังพลาสติกอีกที นายเฮนรี่ชัวได้ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า พ่อกับแม่ได้เดินทางไปประเทศจีน โดยวางแผนให้เป็นบุคคลหายสาบสูญ แต่ต่อมาได้มีการพูดคุยกับเพื่อนในอินเทอร์เน็ตว่า ตนเองเป็นผู้ฆ่าพ่อกับแม่เอง โดยเขาได้บอกกับเพื่อนว่า เขาเป็นคนมีปัญหาทางจิต ไม่สามารถรับรู้ความเจ็บปวดของคนอื่นได้ การพิจารณาคดี อย่างไรก็ตาม เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคม ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก และเพิ่งมีการพิจารณาคดีในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งนายเฮนรี่ชัวและนายเจ๋อชุนไข่ ยังคงให้การปฏิเสธในข้อหาการฆาตกรรม นายเฮนรี่รับสารภาพเพียงข้อหาเดียวคือฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา และขัดขวางการฝังศพอย่างถูกกฎหมาย แต่อัยการชี้ว่าการกระทำดังกล่าวของผู้ต้องหาเป็นการฆาตกรรมคนโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน เนื่องจากมีการวางแผนซื้อมีด ตู้เย็น เตาอบ และหม้อหุงข้าว เพื่อมาทำเป็นอุปกรณ์ในการลงมือ สุดท้ายได้มีคำสั่งปล่อยตัวนายเจ๋อชุนไข่เป็นอิสระ เนื่องจากศาลเห็นว่าเขาเป็นคนหัวอ่อน ถูกคนอื่นข่มเหงมาตลอดชีวิต ถูกชักจูงได้ง่าย เนื่องจากไม่ทันคน ส่วนนายเฮนรี่ชัวเรื่องกำลังอยู่ในกระบวนการการตัดสินและพิจารณาคดี ข้อมูลอาจจะขาดตกบกพร่องไปบ้าง ถ้าคนที่ชอบเรื่องแนวๆนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ